ตอนนี้เจนก็อยู่ที่พัทยากลางนะคะ ก็มากิน อะไรนะข้าวมันไก่ <laughs> มากินข้าวมันไก่ เจนก็เห็นเป็นป้ายคนละครึ่งแล้วก็เราชนะ แล้วก็ม33นะคะ เจนก็อยากจะ <laughs> มาเล่าให้พี่น้องชาวลาวได้ฟังว่าการใช้แอปอันนี้ต้องใช้ยังไงใช่ไหมคะ ว่าแบบสำหรับคนไทยอาจจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิด แล้วก็รัฐเขาจะจ่ายค่าแบบ ครองชีพให้กับเราใช่ไหมคะอาทิตย์ละ 1,000 แต่วันนี้จะมาใช้ของคุณอานะคะ เพราะว่าคุณอามีม33แล้วก็อยากจะแบบ ให้น้องๆให้ พี่น้องชาวลาวได้รู้ว่าวิธีการใช้แอปพวกเนี้ยเป๋าตังแอปเป๋าตังคนละครึ่งเราชนะอะไรประมาณนี้ต้องใช้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง แต่ว่าจะพูดเป็นภาษาลาวนะ คือค่ะคืออันนี้เจนอยากจะบอกเนาะว่าไผที่แบบมาอยู่ไทยเนาะแล้วก็เห็นแบบพวกแบบป้ายคนละครึ่งใช่ไหมป้ายคนละครึ่งแล้วก็ป้ายม33สิมีม33แล้วก็ เราชนะเราชนะหั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮามากินข้าวแล้วก็บ่บอกแบบว่าบ่จำเป็นต้องพกเงินสดหั้นนะบ่จำเป็นต้องพกเงินสดเพราะว่าถ้ามีแอปอันนี้หรือแบบว่าแอปอันคันมีแบบป้ายอันนี้เฮาก็จำเป็นต้องแบบสแกนจ่ายเลยว่าอยากรู้ว่าสแกนแนวใดเดี๋ยวเจนจะมาบอกว่าวิธีสแกนเนาะวิธีสแกนว่าเขาจะแกะสแกนแนวใดสำหรับที่แบบใครอยากจะรู้หั้นนะที่สแกนแนวใดหั้นนะว่าอัน บ่จำเป็นต้องจ่ายเงินสดเพราะว่าเงินเฮามีเงินในแอปเป๋าตังอยู่แล้วเพราะว่ารัฐอะจ่ายเฮาอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละ1,000เนาะวันนี้เจนก็สิมาลองสแกนของอาเป็นม33เนาะ ของอาน่ะเป็นม33ไอ้ก็สิมาบอกว่าวิธีสแกนต้องสแกนแนวใด <laughs> ก่อนอื่นเนาะเราต้องมีแอปอันนี้ก่อนแอปเป๋าตังสีฟ้าๆนี่เด้อสีฟ้าๆนี่เลย เพราะว่าการเรามีแอปเป๋าตังนั่นคือ สำหรับแอปเป๋าตังเนาะเจนก็สิบอกว่า ก่อนที่เราจะมีแอปแล้วก็สแกนได้ก็ต่อเมื่อเราได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอิหยังซึ่งอิหยังหลายอย่างหั้นนะสแกนใบหน้าบัตรประชาชนอิหยังหลายอย่างเพราะว่าเจนก็สิบ่ขอเว้าถึงในส่วนนั้นเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ หลายขั้นตอนหั้นนะแล้วเราก็มาเบิ่งกันเลย <laughs> เอาขั้นตอนแบบลัดๆเลย อันนี้ก็คือหน้านี้ที่เราได้กดเข้ามาแล้วกดเข้ามาในแอปเป๋าตังแล้วมันก็สิขึ้นรหัสที่เราใส่ไว้เนาะรหัส ผู้เจ้าของใส่ไว้แต่ซึ่งเราก็ยังบ่รู้เนาะว่าต้องสาม
1 2 1 2 3 4อ่ะกด
<laughs> สาม โอเคนี่มานี่ฮอดหน้านี้เนาะ
โอ้โห
ฮอดหน้านี้แล้วมันก็สิขึ้นว่า G Wallet เนาะ G Wallet เราก็กดเข้าไปปึ๊บ G Wallet มันก็ขึ้นหน้านี้นี่มันก็สิขึ้นม33เพราะว่าเราสิสแกนม33นำมื้อนี้นะ <laughs> สแกนม33แล้วเราก็ถ้าเตรียมหา QR code จากร้านเพิ่นก่อนเราถึงจะสแกนได้แล้วก็ออกเป็นเงินได้หั้นนะเราต้องแบบนี่มันสิถ้าเรากดเข้าไปแล้วก็สิเป็นอันนี้ ນີ້ເຮົາກະສະແກນ QR code QR code ກໍຢູ່ແມ່ນທາງຮ້ານເພິ່ນຊິໃຫ້ເຮົາ ແລ້ວເຮົາກໍສະແກນປຶບ ມັນກໍຊິຂຶ້ນລາຄາທີ່ກັບເຂົ້າທີ່ເຮົາກິນແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍກົດຢືນຢັນປຶບໆ ໃສ່ລະຫັດ ຮຽບຮ້ອຍ <laughs> ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງພົກເງິນສົດເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືການໃຊ້ແອັບเป๋าตัง เราชนะคนละครึ่ง ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ. ນີ້ກໍຢາກມາບອກວ່າວິທີການໃຊ້
ม.33 นะคะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวจะสแกน ต่างคนต่างสแกน
สแกนคนละจานเหรอจ๊ะ
ม.33
ม.33 ค่ะ
ไม่ คนละจานเหรอคะ
ไม่
รวมกัน
รวมกันเลย นี่ตอนนี้ก็สแกนแล้ว นี่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
มันก็จะตัดไป
ຮຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ກະ 80 ບາດເນາະ ໄປ 80 ບາດ ກະສະຫຼຸບວ່າອັນນີ້ກະຈານລະ 40 ບາດ. <laughs> ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເຮົາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງພົກເງິນສົດ ເພາະວ່າເຮົາມີແບບ ລັດເພິ່ນກະຊິຈ່າຍໃຫ້ອາທິດລະ 1,000 ແບບໃຫ້ຊື້ຕາມຮ້ານທີ່ມັນມີແອັບພວກນີ້ ແບບມີອັນນີ້ คนละครึ่ง ສະເພາະຮ້ານທີ່ມີເດີ້.
มันก็มีเยอะอยู่นะ นี่ขนาดเรามาต่างจังหวัดยังมี
ແຕ່ກໍມີຫຼາຍ ເກືອບເຄິ່ງປະເທດເລີຍແຫຼະ ມີຫຼາຍ.
ผักสดก็ยังมีเลย
<laughs> ນຳຕະຫຼາດ
ไข่ไก่
ເວລາເຂົ້າຕະຫຼາດເຮົາບໍ່ຈຳເປັນ ມີແຕ່ແບບສະແກນເລີຍ <laughs> ສະແກນ ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງແບບພົກເງິນສົດເດ້. ງ່າຍ ແບບງ່າຍ ມັນກໍຊິເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບວ່າບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງພົກເງິນສົດ ແລ້ວກໍບໍ່ສ່ຽງຕໍ່ການແບບວ່າໄປຕະຫຼາດ ອຸ້ຍ ພົກເງິນສົດແບບ ອັນແບບເຮ່ຍອີກຈັ່ງໃດ ແບບມັນເຮ່ຍຫັ້ນເຮ່ຍນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງແບບກັງວົນເລື່ອງນັ້ນອີກແລ້ວຫັ້ນນະ. ເຮົາມີແບບໂທລະສັບໜ່ວຍດຽວ ຍ່າງເຂົ້າຕະຫຼາດກໍໄດ້ຂອງອອກມາແລ້ວ. <laughs> ອັນນີ້ສຳລັບການໃຊ້ແອັບเป๋าตังເນາະ. ສຳລັບໃຜທີ່ແບບວ່າພີ່ນ້ອງຊາວລາວຢາກຈະຮູ້ກະເບິ່ງໃນຄລິບນີ້ ເພາະວ່າເຈນກະມາຢູ່ໄທເນາະ ໃນຖານະທີ່ເຈນມາຢູ່ໄທ ແລ້ວກະເຈນກະຮູ້ວ່າໃຊ້ແນວໃດ ເພາະວ່າມາຢູ່ກັບອາຄົນໄທເນາະ ແລະອາເພິ່ນກໍມີ ແລ້ວກະບອກໃຫ້ເຈນແບບວ່າວິທີການໃຊ້ແອັບเป๋าตัง ແລ້ວກະກັບຮ້ານອັນคนละครึ่ง เราชนะ ม.33 ຊີ້. แล้ววันนี้เจนก็จะไปซื้อของในเซเว่นซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลย แต่ว่าต้องข้ามถนนต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเจนกลัวมากเวลาข้ามถนน เพราะว่าไม่กล้าข้ามคนเดียว
รออาด้วย
นะคะ ต้องมีคนจับมือ <laughs> จูงกันไป ต้องจูงกันไปนะคะ และเราก็ข้ามถนนมาเรียบร้อยนะคะ เราไปดูกันว่าเจนจะซื้ออะไรบ้างเวลาเจนเข้าเซเว่น เพราะว่าวันนี้แบบแดดแรงมากค่ะ มาดูกัน ตอนนี้เราก็ได้คอลลาเจนมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรของตานะคะ เป็นสูตรที่บำรุงตา ที่แบบใครที่เล่นมือถือเยอะๆ อย่างหนูเนี่ย <laughs> ต้องทานตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าทำให้ตาเราแข็งแรง จากที่แบบดูมือถือเยอะๆ มันแบบว่าถ้าดูมือถือเยอะมันจะปวดตาใช่ไหมคะ แล้วก็กินอันนี้เสริมเข้าไปเพื่อจะให้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตาของเรานะคะ และก็นี่เลย ชาเม่ไวต้าพลัสซีนะคะ เป็นตัวที่แบบว่าเป็นวิตามินซี เราทานคู่กับคอลลาเจนเพื่อให้ผิวพรรณเราดีขึ้น แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราด้วยนะคะ วิตามินซีที่ผลิตจากธรรมชาติ 3,000 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้ตอนนี้เราก็จะมาชงคอลลาเจนนะคะ ให้กินเลย ซอง แล้วก็เทใส่น้ำนะคะ คือน้ำอ่ะจะแบบแล้วแต่ใครต้องการเลยนะคะ เพราะว่าน้อยก็ได้ ใครชอบแบบว่าไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ คือเจนเลือกกินรสนี้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยบำรุงสายตานะคะ สิ่งที่แบบเราเหมือนเล่นโทรศัพท์บ่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ สายตาเราก็อ่อนล้า เราก็เลยเลือกเป็นบำรุงสายตาสำหรับใครที่แบบติดมือถืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เจนกินก็จะเป็นชาเม่ไบโอตินนะคะ ที่เป็นบำรุงที่เกี่ยวกับบำรุงเส้นผมนะคะ จะเป็นน้ำสีม่วง เป็นซองสีม่วงที่มีขายในเซเว่น ตอนนี้ชาเม่มีโปรโมชั่นลดพิเศษนะคะ จาก 49 บาท เหลือ 35 บาทนะคะ อยู่ตามเซเว่นเลยค่ะ แล้วก็ลดทุกสาขาด้วยนะคะ